สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แพทย์สิพามาเก็บหอยเด้อจ้ะ มาฮอดแล้ว มาฮอดทะเลแล้วน้ำกำลังลง ไปเบิ่งว่าสิมีหอยบ่เนาะจ้ะหอยนางรม ไปจ้ะพี่น้องไปเบิ่งกันว่าสิมีหอยบ่ มากันสี่คนพ่อแม่ลูกแต่ว่าลูกสาวบ่ยอมลงจากรถ ลูกสาวแพทย์เพิ่นโลกส่วนตัวสูงเพราะว่าเพิ่นกำลังแตกสาวแม่พี่น้องสิวเพิ่นหลาย เบิ่งทะเลจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะทะเล เห็นบ่พี่น้องจักสิมีหอยบ่เด้อนี่เด้อ เราก็ไปเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ มาลูกมา ไปบักละ บ่าวน้อยไปย่างนำลุงไป พู้นแฟนแพทย์เลาถือคุพี่น้อง ผู้ซอย <laughs> ผู้ซอยเก็บหอย ลมนิดนึง คนมาย่างเล่นก็มี เจ้าบ่ได้มาเก็บหอยคือเราดอกเขามาย่างเล่น เราน่ะมาหากิน เราก็มาลุยกันเลยนะพี่น้องบัดนี้ แพทลืมเอารองเท้าบูทมา เบิ่งใส่รองเท้า <laughs> ลืมเอารองเท้าบูทมาจักสิเป็นแนวใด รองเท้าก็สิเปื้อนเบิด Can the okay get can go แหล้ว กูเอามาหน่วยน้อยหน่อยสิมีหอยให้บ่บุนี่ เอาคุหน่วยบักใหญ่หนึ่งมาพี่น้องเอ้ย โอ้ยคือบ่เนาะพี่น้องเอ้ยใส่เกิบ ไปเลยได้อะวะ
Ja.
เด่นไว้อะ พอดีล่ะล้างรองเท้าไปในโตรองเท้าบ่ได้ซักจักเทื่อบอน er det ikke bedre at tage sko af วะ ถอดรองเท้าเลยลูก ลูกชายก็ใส่รองเท้ามา รองเท้าน่ะมันสิซักบ่ออกเด้อลูก ว่าซั่นหนูบ่ต้องลงมา มันสิเปื้อนรองเท้าหนู จ้าพี่น้อง แพทก็สิฉายเดี่ยวได้บัด เพราะว่าอันลูกชายก็บ่มีรองเท้าบูทพุ้น ยืนอยู่ไกลๆ พุ้น แฟนแพทลาวก็ย่างกลับไปแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าบ่มีรองเท้าบูท แพทก็บ่มีคือกันนั่นล่ะ แต่ว่าแพทก็สิ รองเท้าแพทมันกันน้ำได้อยู่เนาะ บักหอยอีหยังนี่ อุ้ย บักหอยอันนี้ โอ้ย บักหอยอันแมงภู่พี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่ง น้ำมันลง มันก็สิเป็นในสภาพนี้เนาะจ้ะ แพทก็สิย่างไปเลย ไปหาบักหอย เบิ่งทรงคือสิบ่มีพี่น้อง บักหอยมันบ่ได้ขึ้นบ่ช่วงนี้หรือจั่งใด มาผิดยามบ่ ยามใดที่เขาเจ้าหากันหึ แพทก็บ่ค่อยฮู้เด้อ เพราะว่าแพทเคยมาอยู่เทื่อหนึ่ง ตั้งแต่แพทมาเดนมาร์กใหม่ๆ แพทเคยมาเก็บ ขับรถพาเพิ่นมาเก็บ แต่ว่าตาของเนี่ยบ่กินได้พี่น้อง เก็บได้อยู่ แต่ว่าแพทบ่กินได้บักหอยนี่ แพทบ่กินดิบน่ะแหม แต่ลูกชายกับแฟนอยู่กับ อันลูกชายกับแฟนแพทกินอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่กินหลาย หนาวอยู่เด้นี่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ หนาวอยู่เด้อ มีบักหอยอันนี้นำ นี่เขาเอิ้นบักหอยอัน โอ้ย เน่า บักหอยคางแหมจ้ะ ทรงบ่คือดอกพี่น้องเอ้ย บ่ทันเห็นบักหอยพอหน่วย พู้นละมั้ง ต้องลงไปเลิกๆ พู้นละมั้ง แพทว่า โอ้ย หนาวตาย รองเท้าบูทก็บ่มี นึกว่ามันสิอันตั้งโจรโหมดเจดเมดอยู่ มันบ่แม่นตัวนี้ เนาะ จ้าพี่น้อง แพทก็พ้อแล้วนี่หน่วยหนึ่ง โอ้ย คือหน่วยน้อยแท้เนาะ สิมีหยังบ่น้ออยู่ข้างใน <laughs> หน่วยน้อยๆ หนึ่ง เบิ่งพี่น้อง น้อยก็สิเอา มาแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บหอยแมงภู่อยู่แถวบ้านพุ้นล่ะ อยู่นั่นนี่มันดินหลาย หอยแมงภู่ก็มีเด้อนี่ หน่วยน้อยๆ แต่ทะเลแถวบ้านแพทก็มีคือกัน นี่ก็หอยแมงภู่เด้อพี่น้อง หอยแมงภู่หลายหลายหลายอยู่ แต่ว่ามันบ่สะอาด เบิ่งนั่นนี่พี่น้อง พ้ออีกแล้ว แม่นบ่บุนี่ ได้บ่บุนี่ โอ้ย ได้อยู่พี่น้อง <laughs> ได้แล้ว นี่หน่วยบักใหญ่หนึ่งนี่ นี่ นี่ ได้สองหน่วยละจ้า พี่น้องจ๋า อุ้ย หน่วยนี่หน่วยใหญ่คักพี่น้อง นั่น เสียง มาแล้วเสียงนี่ งามคักหน่วยนี่ เลิศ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 อยู่เนาะ เอาใส่คุเลย นี่ นี่ แพทพ้อหอยคาง หอยคางหน่วยนี่บ่เน่า ใส่ได้อยู่ หอยคาง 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 หอยแครง มันสิกอดกันเป็นตุ่มๆอยู่จั่งซี้เด้อพี่น้อง นี่ หอยแมงภู่ หา <laughs> ได้บักหอยสามหน่วย เป็นตาอยากหัวเด้ เอาคุมาหน่วยบักใหญ่หนึ่ง ไปไสกะโพดโพ <laughs> มาฮอดหม่องน้ำแล้วนี่ ถ้าย่างลุยลงไปนี่มันสิมีอยู่นั่นแหล้ว แพทบ่ได้ลุยแล้ว แพทบ่ได้เอาอันนี้มา บ่ได้เอาไอ้รองเท้าบูทมาแหมพี่น้อง เบิ่งลักษณะหอยมันสิกอดกันเป็นปุ่มเป็นพวงอยู่จั่งซั้นพี่น้อง จ้ะ โอ้ย เสียดายเด้ บ่ได้เอารองเท้าบูทมา ย่างลงลุยลงไปนะฮะ มันสิมีอยู่เด้ เพราะแพทเคยมา แล้วแพทก็ย่างลุยหาไปในน้ำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ย่างยาวลงไปจั่งซั้น เฮาก็สิแนมเห็นบักหอย น้ำขุ่นเบิดนี่ ฮอยอันนก มาหากินหอยกินปลาเนาะ อย่าบอกเด้อ ได้หอยนางรมสองหน่วยนี่ ส่ำนี่ เฮ้ย หัวก่อน เว้าอยู่ผู้เดียวล่ะบัด เว้าอยู่ผู้เดียว หาอีกพี่น้อง เผื่อมันมีเนาะ ถ่ายบักหอยให้พี่น้องเบิ่ง พ้ออีกแล้วพี่น้อง เอ้ย จักสิได้บ่แม่น บ่แม่น บ่นี่ แม่นอยู่จ้ะ แต่เราต้องไปล้างอีกเทื่อหนึ่ง มันสิเป็นลักษณะนี้ล่ะ แม่นอยู่เด้นี่ มันสิเป็นฮอยเฮากินแม่นบ่น่ะ ได้อีกแล้ว เดี๋ยวไปหาน้ำล้างก่อนพี่น้อง มันเปื้อนแหม ล้างน้ำออกแหน่จักหน่อยๆ เนาะ น้ำออกจักหน่อย เลิศ ได้อีกแล้ว อีกหน่อยหนึ่ง เอ้ย มันเป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้หอยตามธรรมชาติ มันก็สิขึ้น มันสิเป็นแบบนี้แหละ หน่วยที่เขาเจ้าเอามาขายนำห้างนำหยัง มันก็สิหน่วยงามกว่านี้อยู่เนาะ นี่มันหอยมันขึ้นตามธรรมชาติ เอาได้สี่หน่วยแล้วเด้อจ้ะ ได้หอยสี่หน่วยแล้ว เสียงนกฮ้องว้าวว้าวว้าวอยู่ เสียงธรรมชาติ ก็สิเห็นห่างๆเนาะ คือบ่ตั้งโจทย์โหมดเจดเมดอยู่เลยเนาะนี่เนาะ มีแต่หอยแมงภู่แหละเป็นปุ่มเป็นพวง แต่ว่าหน่วยน้อยน้อย โอ้ย แพทแนมเห็นไกลๆเพิ่นยืนอยู่แต่หม้องที่มันบ่ค่อยแฉะ รองเท้าเรามันกันน้ำบ่ได้ไงพี่น้องรองเท้าแพทแบบ กันน้ำ แต่ก็กันบ่ได้หลายดอก ส้นมันบ่สูงส้นมันบ่ยาว เบิ่งบรรยากาศไปก่อนเด้อพี่น้องพานเดี๋ยวพ้อหอยอีกอยู่ ฟังเสียงนกเสียงกาไป มันต้องมาหน้าร้อนแหมนี่หน้านี่มันหนาวนำ บักหอยบ่ขึ้นพู้นแล่นมาแล้วพี่น้อง เพิ่นลองกล้องเซลฟี เออบ่แม่นเพิ่นลองไม้อันนี้ Hej skat.
Okay.
Nu hånden til mig, hva'?
Hen til dig.
เจ้าถ่ายไผ Ja. Kig der. <laughs> ลองใหม่ Hej skat.
Okay.
Nu hånden til mig, hva'?
Hen til dig.
เจ้าถ่ายไผ Ja. Kig der. <laughs>
Nej, se der.
ดูแล้วถึงไม้นู้นวะ แล้วได้ฟาวะอ๋อโอเคมา ได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้องได้หาหกหน่วย พอดีละแฟนแพทกับน้องบอลกิน เพราะว่าแพทก็บ่กินอยู่แล้ว ให้เพิ่นกิน เพิ่นก็บ่ค่อยกินกันอยู่แล้วแต่ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วล่ะต่างมาพาพี่น้องมาเที่ยวทะเลเนาะจ้ะ เบิ่งบรรยากาศทะเลเนาะ ขากลับจากเก็บบักหอย เอาดอกไม้งามๆมาฝากพี่น้องจ้ะ เบิ่งพี่น้อง เต็มอยู่ เบิ่งเด้อพี่น้อง งามบ่ อันนี้มันอยู่ในหม่องแบบว่า อันเขาเอิ้น rundkørsel มันเป็น roundabout ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษ แพทมันให้แฟนจอดรถแล้วแพทก็แล่นลงมาถ่าย พี่น้อง เบิ่งเขาสิปลูกอ้อมหม่องนี้เลยว่ามันเป็นหม่องวนรถนะแม่จ้ะพี่น้อง งามหลาย เอาดอกไม้มาฝากพี่น้อง เบิ่งพุ่นนะยาวไปหอดพุ่นเลยเด้อจ้ะ สีม่วงงามงามนี่อีกจ้าพี่น้อง เบิ่งเอาดอกไม้มาฝากพี่น้องเบิ่งยาวไปหอดพุ่นเด้อพี่น้อง อีกฝั่งทางพุ่นก็มีในถนนก็มี อันนี้เป็นสีเหลืองแต่ว่าสีม่วงกำลังสิขึ้นก็มีแพทเห็นสีม่วงอยู่ไสเมื่อกี้นี่สีม่วง โอ้อยู่ทางพุ่น เบิ่งติล่ะพี่น้องงามค่ะพุ่นยาวไปหอดพุ่นเลยพุ่นนะพุ่นยาวไปหอดพุ่นเห็ดบ่ได้เก็บอันเห็ด <laughs> เว้าผิดอีกแล้วพี่น้องแพทน่ะบ้าแต่นำเห็ดบ่ได้เก็บเห็ดกับอันหอยบ่ได้ก็มาเบิ่งดอกไม้กันนี่ฝั่งนี้อีกพี่น้องพุ่นในถนนก็มีในถนนมันถ่ายบ่ได้นี่สีม่วงเหยียบดอกไม้เขาเจ้าซะล่ะนี่ สีม่วงก็มีเด้อพี่น้องสีม่วงข้างงามแพทพ่ออยู่สีม่วงแต่ว่ามันจอดถ่ายบ่ได้มันอยู่ในถนนแหมจ้ะนี่งามคักสีม่วงยาวไปหอดพุ่นพุ่นเบิ่งเห็นบ่จ้ะพุ่นในถนนพุ่นสองพุ่นเขาปลูกยาวไปหอดพุ่นเลยบักอย่างงามหนึ่งจ้าสำหรับคลิปนี้แพทก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องตบท้ายพาไปหาบักหอย อันจบท้ายคลิปได้ดอกไม้งามๆเนาะจ้าดอกไม้สีเหลืองหนาวเลยนี่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ติดตามเด้อจ้า สวัสดีจ้า